ได้ยินค่ะได้ยิน
ครู ได้ยินใช่ไหมคะ
ค่ะชัด
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมพี่น้องหมู่มิตรีทุกท่านค่ะ ชื่อนางสาวพวงเพ็ญทองเย็น ชื่อทางธรรมเพ็ญเพียรพุทธ อายุ 35 ปี อยู่จังหวัดสงขลา เป็นผู้คบคุณสวนป่านาบุญ2ค่ะ ก็วันนี้ขออนุญาตมาส่งการบ้านนะคะ เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ตอนถึงคิวที่จะส่งการบ้านแล้ว พี่สาวก็โทรไลน์มาค่ะ ปกติถ้าจะถึงคิวส่งการบ้านแล้ว มีคนโทรไลน์มา อาจจะกดทิ้งไปเลยค่ะ หรือไม่ก็จะไม่รับ ให้มันตัดไปเอง แต่ครั้งนี้เห็นตัวเองเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เราก็ลองออกดู แล้วก็ลองโทรกลับดู เผื่อพี่จะมีธุระอะไรกับเรา ก็ออกไปค่ะ แล้วก็โทรกลับหาพี่ค่ะ มันได้เห็นความรู้สึกที่ตัวเอง ลองเลือกทำ อีกแบบหนึ่งดู กับเลือกทำ ปกติเราจะเลือกทำอะไรที่ทำตามใจเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ครั้งนี้เราได้เห็นความรู้สึก เราได้เลือกทำอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เราอยากทำ แต่เราก็ ลองเลือกทำดูค่ะ ก็ได้เห็นความรู้สึกที่แบบ ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเนาะ ก็ออกไปแล้วก็ค่อยเข้ามาใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็กิเลสที่จะส่งจริงๆก็คือ มันเป็น ความหวงค่ะ หวงของกิน ตอนนั้นคือ ผัดผักเนาะ ผัดผักแล้วก็ทีนี้ก็เอามากินส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็เหลืออีกส่วนหนึ่ง แล้วก็เหลืออีกส่วนหนึ่ง แล้วน้าที่มาช่วยที่ร้านนะคะ เราก็เหลือบไปเห็นในจานท่าน ผัดผักของเรา มันก็แบบ ถามท่านว่า ผัดผักหนูหมดแล้วเหรอ แบบเนี้ย แล้วมันก็แบบ เอ้ย เราหวงของกินเนาะ มันเห็นตัวเองทำไมไปถามท่านแบบนั้น เราก็รู้ว่า อ๋อ เราหวง เรากลัวแบบ เราไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เห็นตัวเอง อ๋อ มันหวงกับท่าน แล้วพออีกวันหนึ่งท่าน ผัดข้าวผัดให้อ่ะค่ะ ท่านผัดข้าวผัดไว้ให้ก็ กินปกติ ถ้าเป็นแม่ เห็นความลำเอียงของตัวเองค่ะ ถ้าเป็นแม่เราก็จะแบบแม่กินไหมอะไรอย่างเงี้ย จะแบ่งให้แม่ แต่เราไม่เคยถามท่านหรือว่าแบ่งให้ท่านอะไรอย่างเงี้ย คือมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยใส่ใจท่านนะคะ แล้วพอ จากเห็นกิเลสจากเมื่อวานเรื่องผัดผักเราก็เลยรู้สึกว่า ก็เลยรู้สึกว่าถามท่านว่า น้าจะกินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ท่านบอกว่าถ้าลูกอากินหมดก็ไม่เป็นไรถ้าเหลือแล้วนะค่อยกินมันมีความรู้สึกคำตอบนี้มันเหมือนเวลาเราถามอะไรแม่แล้วแม่จะตอบเราแบบเนี้ยถ้าลูกกินหมดก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความรู้สึกแบบเนาะท่านแบบมีความ ยังไงนะดูแลเราเหมือนเราเป็นลูกอะค่ะแต่เราอะเป็นความลำเอียงของตัวเองที่แบบ ให้ความสำคัญไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลูก มันก็เลยได้มา จริงๆแล้วหนูเคยล้างกิเลสอะไรก็จำไม่ได้นะคะกับท่าน เคยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วท่านก็เคยเป็นแม่เราเนี่ยแหละท่านถึงต้องมาดูแลเรา <laughs> ดูแลเราเหมือนเราเป็นลูก ทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่า พอเราลืมเราจำไม่ได้หมดแล้วอ่ะการให้ความสำคัญการปฏิบัติตัวของเราอ่ะ มันต่างกับที่เราทำกับแม่อะค่ะ มันก็เลยได้เห็นอะไรที่เรา เปลี่ยนแปลงไปความ การกระทำอะไรบางอย่างของเราอะค่ะที่มัน เริ่ม <laughs> มันเริ่มเปลี่ยนไป แต่มันไม่รู้ว่า มันอยู่ในจุดไหนค่ะคุณรู้อธิบายไม่ถูกแต่พอจะเห็นตรงนี้ค่ะ ก็ส่งการบ้านครูรู้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ นี่มันเป็นความเจริญขึ้นของเรานะคะ เจริญขึ้นที่ เอื้อมเอื้อเกื้อกว้างมากขึ้น ก็คือไม่ใช่เฉพาะกับตัวเองแล้ว เริ่มจะมองคนรอบข้างที่นอกจากในครอบครัวเราแล้วก็คือ ก็คนที่อยู่ในบริบทเรานั่นแหละ อยู่ใกล้ๆเรานั่นแหละ แต่เมื่อก่อนเราไม่ได้มองเนาะ เราก็มองเป็นคนอื่นที่ห่างไปอยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยเรามองใหม่ คือเรามีมุมมองใหม่ เรากลับได้เห็นอีกสภาวะหนึ่ง ที่ว่าคนเราก็เคยเกื้อกูลกันมานั่นแหละ จึงได้มาเจอกัน ได้มาเกื้อกูลกันต่อใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็มีสองแบบแหละ แบบที่ได้เกื้อกูลกันมา แบบที่เป็นคู่กรรมกันมา <laughs> มันก็มีโอกาสผูกโยงมาเจอกันได้เหมือนกัน แล้วก็ได้มาชดใช้กัน จริงๆก็เรียกว่าเป็นการมาชดใช้กัน ทั้งแบบดีและไม่ดีใช่ไหมคะ ไม่แน่เราก็อาจจะเคยเป็นแม่ท่านมาก่อนก็ได้นะ นอกจากว่าท่านอาจจะเป็นแม่เรามาก่อน มาดูแลเราเนี่ย บางทีเราอาจจะเคยดูแลท่าน ท่านก็เลยมาดูแลเราตอบก็ได้ ใช่ไหม แต่เราไม่รู้ไงคะ นี่ถ้าเรารู้นะ ถ้าทุกคนในโลกเนี่ยรู้อดีตของตัวเอง บอกว่าในจักรวาลนี้จะวุ่นวายมากเลย ถ้ามีความจำเก่าได้นะถ้าชาติก่อนๆใครเป็นใครอะไรแบบนี้มันจะวุ่นวายมากเลยเพราะว่า เอาแค่ชาติปัจจุบันก็พออย่างนี้แต่ในอดีตน่ะถ้าเราเชื่อชัดว่ามันก็ได้เวียนมาเกื้อกูลกันหมุนวนมาเจอกันอีก ในสภาวะต่างๆและยิ่งถ้าเราเกิดมานับครั้งไม่ถ้วน นับล้าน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 ชาติไม่ถ้วนอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันในหลายสถานะเนาะ ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเราจะได้แบบ ปฏิบัติต่อแต่ละคน ให้ได้เหมือนพระพุทธเจ้าปฏิบัติว่ามีเมตตากับทุกคนเมตตาอุเบกขากับทุกคนได้เท่าเทียมกันน่ะ อย่างยิ่งเรามีลูกค้าใช่ไหมคะ ลูกค้าที่มาหาเราในร้านเนี่ยถ้าแม่ค้าหรือผู้ที่ให้ มีน้ำใจ มันจะเป็น ความมีความเป็นญาติเพิ่มขึ้นนะมันจะไม่ใช่สถานะ แม่ค้ากับลูกค้า แต่มันจะมีสถานะที่เปลี่ยนไปเป็นญาติ ซึ่งเรามีโอกาส ก็เกื้อกูลเขา การทำตลาดแบบตลาดวิถีธรรมเนี่ยที่ ของขายของราคาต่ำกว่าท้องตลาด หรือราคาเท่าทุนอย่างเงี้ย ต่ำกว่าทุนแจกฟรีที่ว่าสี่ระดับ จึงเป็นราคาของเหมือนเกื้อกูลกันในครอบครัวนะในครอบครัวในคนที่ มีสัมพันธ์ที่ แบ่งปันเกื้อกูลกัน เพราะบางครั้งเราก็มีบางครั้งเนี่ยอาจจะมีของแจกลูกค้าได้นะ บางทีมันอาจจะมีของเกินที่ไม่ใช่ที่เราขายเป็นประจำไงคะตรงนี้เนี่ยแจกนะอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะทำได้ก็ได้ แต่ว่าเขาภายใต้การเห็นด้วยกับคนในครอบครัวเนี่ย เราจะได้อีกสภาวะหนึ่งว่าพอเราเกื้อกูลนี่ไม่ใช่แค่แม่บ้านหรือคนที่อยู่ในร้านกับเรานะ ไปถึงกว้างขึ้นไปไปถึงลูกค้าเราอย่างนี้ เราจะมีความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่ง สัมพันธ์ระหว่างแม่ค้ากับลูกค้าลองทำดูแล้วเราจะได้ สภาวะที่สละ ความยึดสละกิเลสออกได้อีกแบบหนึ่ง ได้เสียสละนะคะได้เสียสละ นี่ก็เสนอไว้เพราะว่าจะได้รู้สึกว่า มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราได้ทำในการที่เราอยู่บ้าน <laughs> ค่ะ บางครั้งเป็นเทศกาลก็ได้แบบนี้เป็นเทศกาลก็ได้ลองปรึกษาแม่ดูแล้วเราจะมีมิติใหม่ ของการที่เราอยู่กับคนรอบข้างเรา อีกแบบหนึ่งนะคะ
จริงๆอันเนี้ยอาอยากทำมาตลอด แต่พอ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวค่ะคุณลูกพอเราไปลดราคาปุ๊บพี่สาวกลับมา ราคาเปลี่ยน เขาก็แบบอ่ะ อะไรซื้อมา47ขาย49กำไร2 บาทนี่มันขาดทุนเลยนะ เขามองเป็นขาดทุนค่ะคุณลูก แล้วก็จะโดน
อืม
อยู่ก็เลยแบบ บางทีไอ้สิ่งที่เราอยากทำ มันก็ ทำ <laughs> ไม่ได้ ก็พยายามจะทำ แต่มันก็มีเห็นความไม่ได้ดั่งใจของตัวเองเหมือนกันนะคะมันก็ทุกข์เหมือนกันกับเรื่องนี้ค่ะคุณ พยายามอยากจะขายให้ มันถูกที่สุดแต่ว่า คนรอบข้างเราเขายังไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามองอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
บางทีพี่ เขาพูดน่ะก็ถูกบางครั้งน่ะเอ้าถ้ารวมต้นทุนค่าขนส่งอะไรมันขาดทุนเลยนะก็อาจจะถูกก็เป็นข้อคิดเห็นที่ถูกของท่านไงคะ แต่บางครั้งนะเวลาร้านค้าเนี่ยค่ะร้านค้ามันจะมีของที่เราซื้อมาเราคิดว่าเราจะขายได้ แต่มันขาย ไม่ได้หรือมันขายได้ช้า บางทีอะตรงส่วนนั้นน่ะถ้าเอาไว้มันก็เป็นต้นทุนที่นอนใช่ไหมคะ แต่ถ้ามาสละออกอะสละออกอาจจะขายต่ำกว่าทุนก็ยังได้เลย ดีกว่าเอาไว้นานๆแบบเนี้ย เราก็มีศิลปะไงคะเราก็หารือกับพี่เราว่าเออถ้าเป็นของชิ้นนี้มันอยู่นานนะแต่ว่าถ้าเราลดราคาลงมานี่ลูกค้าอาจจะเอาไปใช้อยู่ บางอย่างมันได้กำไรเยอะแล้วเนี่ยบางทีส่วนที่เหลือเนี่ยถ้าเราจะเคลียร์ ให้มันลดลงบางครั้งก็ขายขาดทุนมันก็ได้อะไรแบบนี้ ตั้งจิตไว้น่ะดีแล้วค่ะ แล้วก็ค่อยหารือเป็นครั้งๆไปได้ ไอ้นี่เนี่ยแบบพูดไว้ไม่ใช่เราจะหมดหวังนะ
ค่ะ
ในการที่เราจะทำแต่เวลาเราได้รับข้อเสนอหรือข้อคอมเมนต์มา เราก็เข้าใจได้ พี่คิดแบบนั้นก็ไม่ผิด แล้วเราคิดแบบนี้ก็ไม่ผิดเหมือนกัน แต่เราอาจจะมีมุมที่จะ เสนอไปในกรณีที่ถ้าพูดแบบนี้ท่านน่าจะเห็นด้วยนะแบบนี้ หรือมีอย่างอื่นเลยที่ไม่ใช่ของที่ขายในร้าน
ค่ะ
ที่จะทำเพื่อที่อาจจะได้มีศิลปะในการที่จะ แบ่งปันน่ะโดยที่ให้ท่านเห็นชอบด้วย มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมันจะเป็นการชวนให้พี่ทำในสิ่งที่ดีด้วย หรือมีวิธีอื่นที่ให้ท่านได้ยินยอมพร้อมใจอะไร
ค่ะ
ก็จะได้ชวนกัน สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้เหมือนเล็กน้อยนะบางทีมันจะเปลี่ยนจิตวิญญาณ ค่อยๆซึมซับกันได้ค่ะ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไงเราลองแล้วไม่ได้ก็ไม่เป็นไรได้ก็ดีไม่ได้ก็ดีไม่ได้ก็ได้ ใจเราไม่ทุกข์ได้เสนอไว้ น่าสนุกไงอยู่ร้านมีคนเดินมาหาเยอะ มีคนเดินมาให้เราได้บำเพ็ญด้วยตั้งเยอะตั้งแยะอย่างน้อยก็ เป็นแม่ค้าที่ดียิ้มแย้มแจ่มใสกับลูกค้านี่ก็ดีละ นะคะก็ดีแล้ว ค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ ต่อไปน้องนนท์ค่ะ ที่นั่งประจำนนท์นะเนี่ย <laughs> ผมเริ่มยาวขึ้นมาแล้ว